สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะพามา
ไอเว ทำไรอ่ะ
ติดหมา
war clan กัน ต้องขออภัยที่ win แรกไม่ได้อัดนะ ก็จริงๆอัดแล้วแหละ แต่ว่าไฟล์ภาพมันเสียก็เลยแก้ใหม่ เออ
ดูในห้องกลางนะครับ
ยาวโล่งเหมือนเดิม
โอ้พระเจ้าครึ่งตัว เดี๋ยว
อยู่เชื่อมอ่ะ
เดี๋ยวเป็นตัวฟรีซับ ซับจุดไหลแล้วกัน มีไว้ในหนึ่ง
จากหนึ่ง
เออ
สวย
เชื่อมตัวหนึ่งเจ็บแล้วพี่โอ้ผมเจ็บมากเลย
เอยังเอยัง
มันเล่นเอได้เลย
เหลือสอง ผมเหลือสองเนอะ
ใครเหลือสอง
ยาวเงียบมากนะเว้ยยาวเงียบเลยนะเว้ยไม่มีสักตัวเลย
ผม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 
ปล่อยเลยท่าน
เชื่อมมีตัวหนึ่งอะเจ็บแล้ว
เวมามาเอไป
ที่ตรงไหนอะหนึ่ง
เอเวมา
เข้า
บอกตำแหน่ง
ดูเอก่อน
มายังพี่จอน
ด้วยดิ
ตามตัว
เข้ามายัง
ครับ
ลงตามมาตัว
ยังยังยัง
หนึ่งระเบิด
ยัง
เปิด
เจ็บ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 ไม่เจ็บแล้ว
ดูตรงหน้าต่างนะ
ดูไว้ถ้ามาตรงเคาน์เตอร์บอกเลยนะต้องเข้า
อุ้ยเฮียมันกลับไปทางบ้านไอ้สัตว์
ครับ
เคาน์เตอร์ก่อนนะ
อยู่ทางบ้านอยู่ทางบ้านหนึ่งระวัง
ครับ
กำลังเคลียร์
ยังไม่มีวี่แววจะเข้ามีแต่ยิงแฮก
เออดิ
เออก็ไม่ต้องไปบุก
เนี่ยเวลาบีบแล้ว
มึงเหลือสองไหมเหรอเอออยู่นั่นแหละ
เฮ้ยจอนมีเสียง
มาแล้วมาแล้ว โดนอยู่โดนอยู่
แตกหนึ่ง
ครับ
มันแอบไปทางซ้ายหรือมันโดดกลับเนี่ยเออ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว ไปขวาไปด้านขวาออกไปแล้ว
อืม
หลังหลัง
เล่นกิน
แตกหนึ่ง
โอ้มือลั่นมือลั่น
ไม่มีวี่แววว่ามันจะมายาวอยู่เอหมดเปล่าอยู่เชื่อมอยู่หลัง
อยู่ตรงหลังเออ่ะ
หลังเอ ยังไม่เข้าเลย
มีบนบ้านตัวหนึ่งมีบนบ้านตัวหนึ่ง
มีเสียงอยู่กลาง
รอเวลาจะเข้าเอวะวะ
อยู่ไปทางเชื่อมอะตัวหนึ่ง
เนี่ยเหลือหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
เลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าประมาท
บนบ้านเนี่ยนี่เสียงแล้ว
เฮ้ยเราได้เราไอ้นี่แล้วนะ
ตาย
ครับ
อีกตัวน่าจะอยู่เชื่อมได้ยินเสียงอยู่
มีตัวหนึ่งเจ็บเจ็บ เจ็บนะผมแกตายได้ไหม
ตอนโดดมาดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยมุดอยู่บ้านหรือไงเนี่ยฮะ
นี่ไงอยู่บ้าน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 นี่ไงคุณแตกเล้ย
กลัว โถเอ ยหัวถอก
หน้าเลยเป็นหนึ่งข้างหน้า
เอ้า ขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว
ออกเลยเป็นไงล่ะ พี่ไปหลังเอแล้ว
โอ้โห
จอรอหลังเอเลยพี่
แล้ว
อีกตัวนึงครบห้าอีกตัวนึง
ไม่ต้องรอแล้วเวลาหมดแล้ว
เอา ยิงมัน
ครับ
ห้าป่ะ
นี่
โอ้วิวิ
ห้าหรือสี่
อืม
เสี้ยว
สุดท้าย
ห้าตัว
วินาที
<laughs> ห้าตัว
เก็บห้าตัวเลยเฮ้ย
หมดทีมเลยสัตว์
น่ากลัวแท้
แม่งไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้น่าเบื่อสัสทีมแดงก็ไม่ระวังระเบิด
ชาร์จยาวนะ
นั่นไปเลย
หมานะ
เออเวดูไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่ดูกลางให้
ระเบิดหน้าเอระวัง
ครับเปิดนะ โอ้ย ละแล้ว เข้าละตาย
ดี
เข้าเข้าเข้าบอมละ
สวย
ยาวเงียบ
เออ
มันเล่นเอแหละ
กู
เอตายสองแล้ว
กูเข้าไป
ดูกลางให้
เฮ้ยมีมีหลังเออยู่เสียงปาระเบิดเวเตรียมล็อกแล้วคิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ครับ ตาย
เออดี
สวย
มีอีกตัว มีเสียงอยู่ โดดกลับเหรอ ยังอยู่อยู่หลังเออยู่ เสียงมันไปเชื่อมอ่ะเสียงมันไปเชื่อม
ครับผม
เออไปเชื่อมจริงด้วยเอ้ยมากลับมาหลังเอตัวนึง
ดูอยู่
เอ้า
พอระเบิดเป็นหลังไงนะ
เดี๋ยวถ้าทิ้งยาวอ่ะ
มันวิ่งกลับไปเชื่อมอยู่แล้ว
ไม่โดนอ่ะ
มันวิ่งกลับไปเชื่อม
ตายปะไม่มี
ไม่มีวิ่งกลับไปเชื่อม ตาย
สวย
นะครับ
อยู่หลังหลังประตูปะเนี่ยเอ้ยขวาปะวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่าใช่ด้วย
อันบ้านนะ
เออ
ได้ยินนึกนึกว่าเพื่อนตอนแรกไม่ใช่
เอ้าบินแรกเราชนะเหรอ
ใช่พี่ชนะ
อ่าอ่า
กูจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ป้าเห็ดมา
เลอเลอ
เราจะมาป้าเห็ด
สวย
อ้าว
มา ก็เดินกลับบ้าน
จอนโตปังปังปัง
เฮ้ย
อย่ามา อย่ามาสอง
ดันป่ะจอนดันป่ะ
เจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
หลังรถถังหนึ่งหลังรถถังหนึ่ง
โอเค
ครับ
เดี๋ยวมาแล้ว
ดูกลางให้
อุ้ยถังรถถัง
Fuck that Fuck that shit
จะดูกลางกับยาวจะดูดี
ห้องไม้ขึ้นมาคนนี้ห้องไม้
ตัวหลังตัวหลังรถ
ห้องห้อง
ขึ้นมาคนนี้
ถังอ่ะไม่ได้ยิงนะ
ห้องหลังหลังเอ
ห้องไม้ขึ้นมาคนนี้เร็วๆ
ยิงไม่โดนเลย
ครับ ไม่ละค่ะ
เดี๋ยวเบิร์น
เออ
ยาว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 ตาย
สวย
อยู่ห้องยาวอีกตัวอยู่ห้องยาวเสียงหลุด มาแล้วมามาทางกูแล้ว
ตรงกลาง
ตรงกลาง เออ
นักท่องเที่ยวไม่เงาอ่ะ
ไอ้สัส
เอ๊
เออโดฝรั่งเอาอ่ะ
บินโชว์
บินเลยสายการบินฝรั่งเอเชีย
อ๋อ
จอห์นแอเชียนะ
จอห์นเอเชียเฮ้ยเฮ้ย
จอห์นแอร์ไลน์ เฮ้ยหลังเอมา
เอ้า เฮ้ย
ไปเสิร์ฟแมวแล้วพี่
จอห์นมีเสียงจอห์นมีเสียงจอห์น
โอเคโอเค
L L กูแตกนะกูแตก L นะ
เวดูไว้
มาแล้ว
จอนเห็นแล้วพูดเลยนะเห็นแล้วพูดเลยนะ
ตัวหนึ่ง
มาละอยู่แต่ว่าอยู่ไกลอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดดเข้าแล้วพูดเลยโดดเข้าแล้วพูดเลย
L อยู่ใน L อ่ะ
จอนอย่าหันไปมาดิ
ยังยังดูอยู่ดูอยู่
กูเอาตัวรอดเองไม่ได้นะเว้ยมุมนี้ กูเงยหน้ากูโดนยิงแฮกแตก
L
เฮ้ยระเบิดระเบิดมาระเบิดมาจาก
แล้วเนี่ย
L ระเบิดมาจาก L
L เยอะเนี่ยเยอะ
เวไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยอย่าฝืน
ตัวเดียวอ่ะมีตัวเดียวอ่ะหลังเออ่ะ
ถอยขึ้นมา
สอง L สอง L สอง
ปล่อย จอนปล่อย
ปล่อย
ไปเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
สวย
โยกเลยค่อยรวบค่อยรวบ เฮ้ยแล้วคุม L สองคนแล้วยาวอ่ะ
นี่อยู่หลังประตูนี่ตาย
โอ้แม่งแฮกมา
เพื่อนอะตายควายท่าน
รู้แล้วพี่แล้วตอนแรกนึกว่ายิงมันตายไง ยังอยู่ยังอยู่ หน้ากากกระโหลกตัวเนี้ย
อุ้ยเย็ดแม่กลาง
กลางเหรอ
แอลตัวหนึ่งพี่ไบค์
ช่วยอะไรไม่ได้แล้วกูมาล็อกกลางแล้ว ว่าเอมายังวะ
เป้าบีอยู่เนี่ย
อืม
คุ้มมากอะเวลา
มาแล้วแตกตายแล้ว
ดี ล็อกไว้
เอวาง
เอ
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วรอผมด้วย
หน้าหลังเขียวมั้งหน้าหลังเขียวตรงนั้นมั้ง
มาแล้ว
จะได้ยินเสียงอยู่
กลางตัวหนึ่ง
เข้าไปเลยถ้าคิดว่ามีเข้าไปเลย
อะไร
เจ็บมากพี่
เจ็บ
ไป
อ๊บ ไม่ทันวะ
เฮ้ยไข่แตกเลย
อะไร
เอาไว้ปิดวินปิดวิน
อาเห็ดหน้าใส่หน้าอามัน ทางยิงแฮกมา มึงโดดป่าเดียว
แอบเนียนในกลางไว้แอบเนียนในกลางไว้ มุมนั้นก็ได้เนียนไว้
เสียงเสียงมาแล้วพี่เสียงเสียงเข้ากลาง ไม่เข้านะ
สวยไอ้เหี้ย
ดันขึ้นไปเวลาขึ้นไป
เอหมดเลยนี่หว่า
ดันขึ้นไป
ค่ะ
ดันไปทางไอ้หนึ่งสิถูเขายิงอยู่
หลังตัวหลังตัวหลังตัวหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้หนึ่งดันปะเนี่ยกูดันมาครึ่งทางแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดันยาวแล้ว
ไปหลังเอไปหลังเอไปหลังเอ
ยาวไม่มี
ตาย
บ้านไม่เห็น
ตาย
สวย
เออ
โอ้โห
ได้ได้
นี่กัดเล็บเลย
แต่ทำไม
เหรอ
หิวเลยเสิร์ช
เทแดกนะ
ไม่กินข้าว
อ๋อแล้วกินเล็บแทนว่างั้นเนอะอร่อยอะราดซอสเลยดิ
เนี้ยไม่ต้องใช้กัน
ใส่พริกไทยตามร่องเล็บแล้วดูดแม่ง
โอ้เขารีบแบบ คือ
ต้องบีบบีบซอสมะเขือเทศลงเลยแล้วก็แดก
มะเขือเทศเหรอ
ว่าเกลืออร่อยกว่า
มาผมไม่ต้องใช้กรรไกรตัดเล็บแล้วกินเล็บแทนนะไป งานงาน
นอนใกล้ตัดหญ้าเลยดิสัตว์
ฝรั่ง ฝรั่ง
ครับ
ฝรั่ง
ปวดท้อง
อ๋อ
ฝรั่ง
ฮะ
fuck
Fuck
Fuck Fuck
ตืดตืดดักโชว์ไปดิวิ่งโชว์เลย
Bitch
เอไวเอไว
L I
เอ้กัปตันทีมสั่งแล้วไปเลย
ทะลวง
เข้าแล้วเข้าแล้วปาฟันฟันหน้าเอด้วย
มันนำหน้าเอ
อืม
ปาปิดเอาฟันปิดมันหน้าเอ
กูเกิดใกล้แน่เลย
บอก อะ
เกิดไกลอ่ะ
หรือเปล่า
บอกเปล่า
เหมือนจะเป็นกูอ่ะ
ใคร
ชัดเลยไอ้สัส
ไม่ใช่กูอะ
เอไกล
ดูกลางไหม
ไอ้เหี้ยหนึ่งนี่ว่ะมึงตัดหน้ากูไอ้เหี้ย
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กลางไม่มุดกลางไม่มุดกลางไม่มุด
พุ่งเลยพุ่งเลย
กลางไม่มุดเข้าไปได้เลย
ไอ้มุดกูก็วิ่งแล้ว
ไปละ
โอ้ยเย็ดเป็ดไม่ตายเออ
สวยปอกปอกปอก
ตายแล้ว
ลึกตัวลึกตัว
ลึกเหรอ
ตัวประวัติไม่รู้อ่ะ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวลึกไปไหนอะ
โอ้เหี้ยตายแล้ว
ห้องไม้ตัวหนึ่งห้องไม้ตัวหนึ่ง
แรมมันน้อยไอ้สัส
เอาละ ออกแล้วผมออกแล้ว
กูเหลือหนึ่งนะเว้ย
ดูหลังให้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 
เกียร์ถังปะล่ะ
จอนดูหลังแล้ว
ดูหลังอยู่
จอนดูหลังแล้ว ไอเวทบอกว่าจอนดูหลังแล้ว
ครับ
มันหลุดแล้วค่อยหันไปยิง
บรูเน่คนนึงเล็กก็ได้เล็กก็ได้ไปอยู่เล็กไปอยู่เล็ก
มาหลังมาตัว
หลุดเวหลุด
เฮ้ยหลังหลัง
แก๊สผม
หลังมา
ซ่าหลังซ่าเข้าไปแล้ว
หลังมา
โอ้ยหน้ามาหน้ามาหน้ามา
อุ้ยที่วางตัว
จอนที่วางไปไปก่อนไปก่อน
โอ้
มันแก้ได้ปะแก้ไม่ได้ผมปาแก้ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เอาไอ้เหี้ยมันวิ่งอะไรของมันนะ
<laughs>
บึ้ม
เออ
งานคือ
ดมกาวไปนะน้อง
นั่งเห็บหมาเอ้ยผมลืมเปลี่ยนระเบิดว่ะ
แฮมสเตอร์กูมันแทะกรงว่ะ
ช้าๆเลยช้าๆค่อยๆเจาะ
เอเกิดคนแรกเอ
มาเวเล่นเอกัน
ไปกันเถอะ
ค่อยๆนะ
โอ
ไประเบิดว้าย
้
โอเคว่าอุ้ย เจ็บอ่ะนะ ตัวหนึ่ง น่าจะตัวหนึ่ง
ระเบิดเช็คดิ
ตรงม่านนะพี่หลังม่าน
เอ้ยเอ้ยที่วางมีโดนระเบิด
ห้องไม้ไม่ตัว
ปวดขี้อยู่
เวระเบิด
กองตีเลยนะ
ห้องไม้ไม่ตัว
ไม่มี
ไปพี่ไปเลยไปเลย
เวเวตัวนึงเว
เล่นบีได้ปะล่ะ
ตายแล้วพี่ผมตายแล้วอยู่อยู่ในเอเยอะเลยอะ
เล่นบีได้เล่นบีได้เล่นบีได้
ระวังระวังรางน้ำนะระวังรางน้ำนะมีมีนะ
ไอ้เหี้ย เอเยอะว่ะเล่นไม่ได้
เล่นบีเล่นบีเลยเล่นบีเลย
บีวางแล้ว
เฮ้ย L โอ้โหโทษว่ะ
เฮีย เลย
L L L
ขึ้นห้องมาแล้ว
โอ้ฟัก มุดปะ
ตวงก่อนเลย
มันจะมามันจะมาเฮ้ยพี่ไบค์กล่องถังเขียวมา
สวย เขียวมา สวย
ตัวนี้หน้าเอตัวหนึ่ง
โหลด
มาแล้ว
ดี
ลงไปแล้วโหลดลงไปสามสองตัวไป
พี่ตัวนี้ถังเขียวตัวนี้ถังเขียว ฟอกแล้วฟอกแล้ว
ตายแล้ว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  ที่วาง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 
เฉาะแม่งดีไหม อุ้ยเจ็บ เออ
เฮือตกตึกเลยเฮีย
เดี๋ยวนะ
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
ตลบเลย
วิ่งเร็วไอ้สัตว์ เออกูรู้ว่าไม่โดนจะพิมพ์บอกกูทำไมเนี่ย เอาเวไม่วิ่งมา
โอ้ยเจ้า เออ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่ชัด
มา
กลางตัว
ตองตีตัวนึง
กลางตาย
สวย
ถอยมา
อุ้ยอุ้ย
เออยาวหมกหลุดแล้วยาวหมกหลุดแล้วตรงกล่องอ่ะ กลับแล้วนะ
เฮ้ย
ผมขอโทษจริงๆ
ผมหมกหลุดเหมือนกัน
ลึกตัว โอ้ยเฮียลึก
โอ้ซีกูเฮี้ยมาก
ไม่มีไม่มันไม่ได้แลบ
มีตัวหนึ่ง
ปล่อยเว้ย เล่นบีเลยมันอยู่เอตัวกลาง
ที่วางที่วางมีที่วางมี
ปาควันหน้าห้องไม้แล้ว
ตัว เล่นบีเลยได้เปรียบกว่าตอนนี้เลย
จุดวางตายแล้วพี่ผมปาระเบิดจุดวางตายแล้ว
เล่นบีเลยได้เปรียบกว่า
ไปให้ป่าไว้กลางนะ
โอ้ยที่วาง
โป๊ะแตกเชี่ยตัวเนี้ยที่หน้ากากหลุดตัวนี้กูยิง
กูจะเป็ดเดินสวนไอ้เฟเอาให้ได้เว้
เวอยู่หลังมึงอะหลังมึงอะ
โอ้ ยเฮียเดินสวนไปไม่รู้ตัวไอ้สัตว์
เออ
ควยเอ้ยหมื่นชิบหายเฮีย
นี่เหรอ
ตัวหลังมึงอะ
ไปทำไมเลย
โดดสวนไปแม่งยังไม่รู้เรื่องเลยชิบหาย
ไอ้เหี้ยตัวตัวนี้มาดักอยู่เมื่อไหร่วะ
โอ้
ดิ
ยืนยิงกล่องฟรีเฉยเลยสัตว์
ไปขี้มาผมกำลังอื่นอยู่
โอ้มึงอ้างเฮียอะไรตั้งหนาเนี่ย
จริงๆเมื่อกี้ที่ยืนค้างอยู่ก็นั่ง
ยืนควายเลยเฮียกระโดดสวนไปไม่เห็นยืนยิงเฉย
โป๊ะโป๊ะคุมยาวหนึ่งเงินตัวเนี้ยคมอยู่
ไอหนึ่งเข้าเข้าเอแล้วอะ
เหรอ
อืมไอหนึ่งแตก้แล้วสัตว์
โอ
โอ
เออไอจอนแตก้แล้วสัตว์
ยเฮีย
พี่ไบร์ทอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเว
กลาง
อยู่ด้วยกันดิตัดมันจะแยกกันนะพี่เลยมูไปหาดิ
ที่ผมเป็นตรงกลาง
อะไรนะ
กลางอ่ะ ดูห้องมัน
มึงพูดแบบเต็มเต็มปากดิเฮียงงงงงเฮียในคอก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
เอ้ยหลังเอมาเหรอ
หลังให้ เออ
เก็บไว้โดนประมาณสามลืมพูด
เฮ้ยลึกมีอืมเชี่ยแลบแตกเลยแม่นทิพหาย
แลบแตก
เออ
เฮ้ยซีไฟของใครวะ
ของกูเลยแหละ
ลึกว่ะ
เวทเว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 
หลังเนอร์
เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วกูเห็นลางสังหรณ์กู
หลุมก็ได้ แตก
เร็วล่าหน่อยสิ
ไม่เห็นมาเลย
อุ้ย
เอ้ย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 ไอสัตว์แหมไอ้เหี้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบกูเกือบรูดแล้ว
เคาน์เตอร์
มาหน่อยลึกเอมาหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียงปืน
หยุดเคาน์เตอร์ขาโค้งมาที่
ไอ้มันยืนบักวะ
ลึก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 
มาเร็วมาหน่อย
ตัวหนึ่ง
ขอตัวนึง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ตัวหนึ่ง โอ้มันยิงแฮกมา ไปไว้ไว้
อุ้ย
ถ่ายใครเขาวายกันวะไอ้เหี้ย
ตัวนึง
อืม
เขามีอาร์คให้ผมมั่ง
มามันทำเวลาหน่อยเร็วทำเวลาหน่อย ใกล้หมดเวลาแล้ว
เสียงมันเหยียบพรมข้างหลังอ่ะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะไม่ชัวร์นะ
นะ
เข้าไปแล้วไอเวเข้าไปแล้วที่
ไอเวเปิดแล้วพี่ไว้
ไอเบลเข้าแล้วไป
วาง
วางที่วาง
ประตูประตูประตู ไอเวเอาตรงประตูไอเวเอาตรงประตูขวาก่อน อย่าออกไป
สองตัวสองตัว อยู่ในนี้นะ
เออรอไว้เลยมาแล้วหลายตีนด้วย ไอ้สัตว์
เฮ้ย เย็ดแม่ไม่เอา
ไอ้เหี้ยโอเคโดนแทง
ไอ้เหี้ย
เล่นเอไวเหอะ
โอ้ ร้าย ทนมาก
ไอ้เชี่ยเว้ย
มีประโยชน์ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตอนแรกไม่รู้ไอ้พี่ว่าจะปาระเบิดเข้ามาเหี้ยได้ยืนดักอยู่ตายห่า
ไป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 เอไป
ไป
อืม
อ้าวเออลืมเลยสัส
เนอะ
กลางไม่ตัดกลางไม่ตัดไปได้เลย
ค่ะ
ไอ้เหี้ยเรื่อง ระวังนะเว้ยพวกกูตามไม่ทัน
อืม
โอ้วิ่งเร็วไปไหน
โหไม่ตายเจ็บมากลึกลึก
ระเบิด
เฮ้ยกูตามมาอยู่กู
ลึกลึกลึก
ลึก
ตามมาอยู่
ลึก
ไป
ลึก
เออ
โอ้ยเหี้ยมันคามิคาเซ่ไอ้
เอาไป
แล้วไอ้
สัตว์เอ้ย
ทำอะไรวะ
น่าจะตาย
ตัวนี้น่าจะตาย วางยังวางยัง
เดี๋ยววางเองวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เนียนนะ
ดูหลังให้อยู่
มึงเข้ามามึงเจอสวงสวรรค์โอ้ยเหี้ยพ่อมึงเด็ด
ไปเวดีๆนะดีๆนะ
มาแล้ว
เวอย่าเพิ่งขำไอ้สัตว์หลังเอมาแล้ว
เคาน์เตอร์อะ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เตอร์
เคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เอาดิเวเอาดิยึดตึงเวลาแล้ว แหงมาเลยตัดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอกแล้ว
ปาแก๊สก่อนแป๊บนึง้
เฮ ยพอกันเลย
ไปมึงไป
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
แก๊สก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เออจัดเม็ดเดียวอีก
ยูจะปาแก๊สก่อน
ไอ้เหี้ยเซ็งหมด
สั้นสามยาวสอง
เจอคามิคาเซ่เสร็จไอ้เหี้ยแม่งวางระเบิด
สั้นสามยาวสองผมไปยาวเองผม เอ ยู เจ เอ ยู จีกี่คนเนี่ยคนเดียว
อยู่นักไปยาวเลย
สั้นสามยาวสอง
ไปต้องล็อกหลุมไหมเปล่า
ใช่
ไม่ล็อกแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งมาถึงนี่แล้วไอ้สัตว์มึงดูตำแหน่งกูดิ
ตายหนึ่ง
สี่กองสาม เอาแหละจะเดินเดินกองสี่พี่กอง
ตาย
ตาย
ห้องสี่ตาย
เปิดแม่งไม่ดูเลยวะ
เอา
เฮ้ยห้องไม้ช่วยด้วย
วางเลยวางเลยวางเลย
ห้องไม้ลาก่อนฝรั่ง
บันไดหน้า หน้าขึ้นไปห้องไม้ตัวหนึ่ง หน้าขึ้นห้องไม้ตัวหนึ่ง
ขมอนยาหยี
ห้องไม้ซาก
ไม้ห้องไม้ตัวหนึ่งชื่อต้นอ้อยอะไรนั่นน่ะ
โอ้เจ็บ
ห้องไม้มาเดี๋ยวน่าจะขึ้นเดี๋ยวน่าจะขึ้น
ตัวตาย
บันไดหน้าขึ้นบันไดหน้าขึ้นตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วพี่บันไดหน้าตายแล้ว
เฮ้ยตัวนี้อยู่หน้าเอลมันปาระเบิดมา
เบิด
แอลเข้าไม้แอลเข้าไม้
ห้องไม้ตัวนึงตาย ตัวสุดท้ายตั้นตั้นตั้น
ครับ แม่งเลย
เอื้อ
เอื้อ
เออ เพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือสองนะ
เอื้อนี่หนึ่งเอื้อนี่เอื้อ
เฮ้ยมาแล้วว่ามุดมาแล้วว่ายัง ตาย
เจ็บวิ่งวิ่ง
เจบีเหรอวะเอ้ย เจบี
ไปปิดฉากไปเอไวเลยไป
ดิไม่ใช่เจบีไอ้สัสเออ เจ ไอ บีขายขายอุปกรณ์
ชาติ
เรื่องเลย พูดชิมแน่
มีมุดไหมไม่ท่านไอ้ท่านไม่ได้ดูเลย
ไม่มีไม่มี
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ยหลักๆโอ้ย
นายเอนายเอนายเอ
โอ้ยยัดเป็ด
เปิด
ไป
โอ้ยกูเกลือเป็นแลน ไม้ฝัดกูทำให้มึงได้รับสวงสวรรค์แห่งโอเอซิส
แอนลึกนะ แอนลึกนะ
หลังมา หลังมาตาย
กูจะแปะระเบิด
ครับ
อย่ามายุ่งกับกูเย่เย่เข้ามาเลยให้มันเข้ามาจุดวางให้มันเข้ามาจุดวาง ให้มันเข้ามา
ครับพี่ครับ
อุ้ยยัดเป็ดไม่ทันอือ ฟันมันฟันมัน
เดียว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 
มือ
ฟันมัน
แทงมันแทงมันไอ้สัตว์แทงมันไอ้เหี้ย
ฟันมันแทงมัน ไอ้ยัดเป็ด
แหวะ
ช้ามากเลยชั่ว
โอ้
อ้าว
อะไรวะ
เลิกแล้วเหรอไรวะ โอ
ไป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 
้